สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอิงครับ มาพบมาพ้อกับบ่าวโทนในช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอิงครับ บ่ายนี้พี่น้อง ฟ้าครึ้มมาอีกแล้วครับ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาอีกแล้ว
แกไม่มี หลอกเรา นี่ก็ใส่หน้าโทรศัพท์
ตอนนี้แม่น้อยกับพ่อเอกก็กำลังสิเดินทางไปโคราชครับ ไป งานที่โคราชเนาะครับเนาะพี่น้องคืนนี้ ไปแล้วรถตู้ไปโคราชแล้วครับพี่น้อง
ไว้กล่อง พวกนี้ใส่ไว้ได้อันนี้ก็ใส่ไว้ในกล่อง
นี่ครับ
ใส่ไว้ในกล่องช่าง
ส้มมะม่วง
เราได้กินบักม่วงครับพี่น้อง เนื่องจากว่า
กินจนเบิด
บักข้อ
แล้ว เราก็มาซูม
เอาไปให้บอสโจ้ครับ ของมักเพิ่น เอาบักข้อไปให้เพิ่นเอาบักม่วงกินเจ้าของ
และแล้ว เราก็หันมาและแล้วเราก็หัน กล้องมามุมนี้
โชคอนันต์ครับ
หนู
มันก็ยูทูบเบอร์
จะนอนอีกแล้ว หนูน้อย ผ้าประจำ
ใส่ถุง
ใช่
ผ้าประจำของเขาค่ะ
ไปตั้งไว้ในห้อง ทิ้งทำไม เผื่อใส่อะไรไม่ใช่อะไร
เอาไปตั้งไว้มันก็ลง
เออเผื่อมันมีประโยชน์
เสียงเจวันค่ะเสียงเจวัน
เผื่อเก็บของอะไร
พี่สาวปาน่าค่ะ
อะไรนะ
มาฮอดบ้านแล้วพี่น้อง มาฮอดจอดถึงแล้วครับ จอดอยู่บ้านแล้วพี่น้อง
รถแห่บ่
รถแห่ อุ๋งอิ๋งเสดิร์ดหน่วย3
แซมมาเบิ่งแหน่
ช้าง
ใส่เบิ่งน้ำ
ออดิโอซิสเต็ม
บอกมาจากเขาหน่อยเบิ่งน้ำแหน่
อ๋อจอดข้างนอกจังได เขาจอดในอู สิไปเอาออกจากอูจังไดล่ะจอดอูแล้ว เออ
อุ๋งอิงเสด็จหน่วย3โอ้
เนี่ย มาฮอด บ้านน้องคู่แล้วครับรถแห่คันนี้หน่วย3ฝน ครึ้มมาครับพี่น้อง ก็เลยเอา น้องทองท่านกับน้องทองแท้ เข้าคอกไว้ซะ ท้องป่องเลยพี่น้องเอ้ยท้องไข่อึงลึงมึงเนี่ย กินยังไงกินคัก ว่ากินอิ่มแล้วบ่สนใจเฮาเด้ ถ้าเพิ่นบ่อิ่มนั่นบ่แล่นลุกละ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 หานี่ ส้มบักข้อก็ได้กินอยู่พี่น้อง กินอยู่ 3-4 หน่วยนี่ล่ะ ส้ม ก็เลยห่อใส่ถุงให้ พ่อเอกเอาไปฝากบอสโจ้ซะ ก็คือมื้อนี้ได้ส่ำนั้นครับเพราะว่าตอนแรกก็ตั้งใจว่าสิเก็บมากินซื่อๆเนาะ บัดนี้มื้ออื่นมื้อฮื้อก็จั่งค่อยเอาไปฝากใหม่ครับเพราะว่าในต้นก็เหลือหลายอยู่ เดี๋ยวให้น้ำมกไปเก็บมาอีกครับ น้ำมกเพิ่นบ่ฮู้เพิ่นว่าแต่บอสโจกินบ่เป็นเพิ่นว่า เพิ่นว่าแต่บอสกินบ่เป็นก็เลยบ่ได้ว่าสิเก็บมาฝากไผก็เลยว่าสิเก็บมากินซื่อๆกินเจ้าของเพิ่นว่า ถ้าฮู้ว่าบอสกินเป็นของสิเก็บมาหลายๆเพิ่นว่า มื้อนี้ก็เลยได้ไปบ่หลายครับได้ส่ำถุงหนึ่งนี่ล่ะ ห่อแจ่วน้ำปลาแดกให้พร้อม น้ำก็ไหลดีครับพี่น้องขนาดแดดอ่อนๆนี่ แดดอ่อนๆน้ำก็ยังไหลเต็มท่อเลย ครับ บรรยากาศดีพี่น้อง เปมานอนเล่นนี่โอ้ยสบายเลยล่ะนี่ มื้อนี้พ่อเอกกับแม่น้อยออกเร็วครับเนื่องจากว่าระยะทางจากบ้านไปงานเนี่ย ประมาณ400กิโลครับพี่น้อง400กิโลก็ใช้เวลา ด้นอยู่นะครับ5 ชั่วโมงได้นะ แต่ว่าตอนนี้น้องอุ๋งอิ๋งก็ยังถ่ายรายการบ่เสร็จครับพี่น้องอัดรายการบ่ทันเสร็จเนาะ ก็มีขึ้นคอนเสิร์ตก็ประมาณ 4-5 ทุ่มคือเก่าครับพี่น้องสำหรับน้องอุ๋งอิ๋ง ก็อัดรายการเสร็จก็น่าจะกลับมาทันครับ เนาะฟ้าฮ้องมาแล้วครับ ปูดเมฆก้อนนั้นกำลังขึ้นมา ฟ้าฮ้องมาแล้ว คาดว่าน่าจะตกครับ เบิ่งจากความอบอ้าวของอากาศ ความชื้น สัมผัสในอากาศแล้วเนี่ย จากการใส่ป้ายลิ้นแตะเบิ่งนี่รู้สึกว่าความชื้นเริ่มเหมาะสมครับเหมาะที่ฝนสิตกครับมื้อนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง ท่านใดสนใจวัตถุมงคลหลวงปู่หมุนครับแอดเฟซบ่าวโทนมาครับชายอิสระ วงเล็บหนองคูซิตี้ครับหรือว่า แอดไลน์มาครับพี่น้อง0837920538ครับไลน์บังบรรจุครับ สำหรับวัตถุมงคลหลวงปู่หมุนที่ มีการจัดสร้างใหม่ก็สิมี เหรียญครับมีพระผงด้วงเศรษฐีมี รูป ถ่ายมีสติกเกอร์ติดรถด้านนอกด้านใน แล้วก็มีเหรียญแต่ละรุ่นเนาะครับเนาะย้อนยุค ราคากัน100 200 300 350แล้วก็มีสิมีไอ้ แหวนมีตั้งหน้ารถ 1.5 นิ้ว 3 นิ้วจังซี่นะครับ แล้วก็ เบี้ยแก้ก็มีครับพี่น้อง เบี้ยแก้ตอนนี้ก็มีเนาะครับเนาะซึ่งเป็นวัตถุมงคลจัดสร้างใหม่ครับสร้างโดยวัดบันจานครับพี่น้อง วัดบันจานวัดหลวงปู่หมุนครับหลวงปู่หมุนทิตาสีโลเนาะครับเนาะวัดบันจานตำบลจานอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษครับ แล้วก็สิมีอีกเหรียญรุ่นหนึ่งครับพี่น้องเหรียญที่ท่านหลวงปู่ปลุกเสกครับหลวงปู่หมุนท่านปลุกเสกเองครับเป็นเหรียญหมุนเงินหมุนทองไหลห่วงครับคือ เป็นเหรียญรุ่นหมดห่วงครับรุ่น หายห่วง ก็คือว่ารุ่นเหรียญบ่มีห่วงครับพี่น้องเหรียญบ่มีห่วงเนาะเป็นเหรียญกลมครับ199 199 ล้าน หมุนเงินหมุนทองครับ เป็นเหรียญกลม สิมีเนื้อทองแดงกับเนื้ออัลปากาครับพี่น้อง ก็โทรมาสอบถามหรือว่าทัก เฟซทักไลน์มาสอบถามบ่าวโทนได้ครับ ไลน์ 0837920538 ครับหรือว่าเฟซ ชายอิสระวงเล็บน้องคู่ซิตี้ครับ สำหรับแฟนคลับ FC น้องอุ๋งอิ๋งหรือว่าแฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับผู้ใดสนใจที่สิไปปิดวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่ที่ บ้านแพงโกสุมพิสัยมหาสารคามครับ สามารถทักเฟซ ปาโกได้ครับพี่น้องปาโกรถทัวร์อุบลราชธานีเนาะครับเนาะเพิ่น สิไปงาน มือปิดวงครับพี่น้องค่าน้ำมันไปกลับกับผู้ละ350 บาทเนาะครับเนาะสามารถทักเฟซเพิ่นไปได้ครับผู้ใดสนใจหรือว่าทักมาถามบ่าวโทนก็ได้เนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ว่าบ่าวโทนสิ ถ่ายอีหยังให้พ่อแม่พี่น้อง FC ได้เบิ่งกะเรื่องราวนี้นี่แหละครับพี่น้อง แถว บ้านน้องอุ๋งอิ๋งนี่แหละครับเกี่ยวกับบริวารของเพิ่นเนาะครับ สวัสดีครับ